แหละผมว่าก็จะหนีอยู่ประมาณ 99 100เนี่ยไม่น่าเกิน101 102นะจัดไปฮะ มา ขอลั่นๆหน่อยวะ101อะไรแบบนี้ โอ้โหแม่ง walk แบบว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคนและใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็จะมาพูดกันหน่อยนะครับผมกิจกรรมมีชื่อว่า m e l e t o s นะครับผมอ่านผิดก็ต้องขอไว้ด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมทางฝั่งของอเมริกาใต้เดี๋ยวว่ากิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่อะเทศกาลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในแถบเม็กซิโกนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่านักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะโอเคอย่างแรกเห็นเขาบอกว่าจะมีแจกมัดเชค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นยังไงนะนี่นะเห็นบอกว่าวันแห่งความตายเม็กซิโกทวีปอเมริกาใต้กำลังอยู่ในแสงสปอตไลท์นี่นะเดี๋ยวมาดูเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมนะ เห็นมีแจกมัดชงมัดเชอะไรอย่างนี้ด้วยนะ โอเคจัดมาเลยแล้วกันนะครับผมนะเปิดกิจกรรมแรกนะฮะ 1,250 อัญมณีแล้วก็มัดเชลาโนมาอีก1ตัวนะ โอเคนะก่อนอื่นก็เข้าไปดูในกิจกรรมก่อนเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ผมยังไม่ได้เข้าเลยนะทุกคนนะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะผมที่ออกมาแนะนำตัวนะฮะไม่ใช่นะครับผมนะออกมาแนะนำว่ามีอะไรที่น่าเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะฮะตั๋วในรอบนี้เขาจะมีชื่อว่าตั๋วสนามแข่งขันนะฮะแล้วก็อีกตั๋วหนึ่งก็จะเป็นชื่อว่าอะไรวะอ่านไม่ออกกันนะ <laughs> นี่นะเป็นรูปดอกไม้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะนี่นะกิจกรรมก็จะมีให้เราเล่นแล้วก็กดรับรางวัลอะไรประมาณนี้เหมือนเดิมนะตามที่เขา spoil มาเลยนะนี่นะมีแจกมัดจงมัดเชด้วยนะตรงนี้ใช้65ดอกไม้นะผมแล้วก็มีใช้85เนี่ยจะแลกได้เป็นทางด้านของคัมโพสเป็นเม็ดม่วงด้วย102นะการ์ด OVR สวยมากๆเห็นเขาบอกว่าภาคเนี้ย กิจกรรมเนี้ยมีนักเตะเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันนะฮะต่อไปเป็นแกลเลอรี่นะฮะแกลเลอรี่ก็จะมีในส่วนของเบลลิงแฮมขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะนี่เลยจะเห็นแบบนี้ฮะ นี่นะในส่วนของร้านค้าก็จะมีประมาณนี้มีเป็นมาร์เกวสนะผมนะก็เขามี spoil มาแล้วแล้วก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวก็ตามที่คาดเลยฮะ ทางด้านของมาเกวสนองเดสนะผมนะเอเรราโลซานโนอะไรเงี้ยเป็นฝั่งทวีปอเมริกาใต้นะส่วนใหญ่นะเป็นกิจกรรมของเขานะเมลอนมาติเนสนะผมนะไล่เรียงประมาณนี้เลยฮะ ฮัตจินสันด้วยวะเอาเรื่องจัด ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นอกจากจะมีกิจกรรมเนี้ยที่เข้ามาแล้วในส่วนของTrick or Treat เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาอีกเช่นเคยนะทุกคนนะอัปเดตเข้ามาวันนี้พอดีนะฮะอันนี้ก็จะลืมไปเล่นให้หมดนะ นี่นะ นี่นะทุกคนนะ ชั้นที่1ก็เปิดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของ Trick or Treat นะ ลานสนามก็ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมก็ยังแบบ ยังกดเล่นได้ปกตินะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปชั้นที่1เลยก็ได้เหมือนกันนะสามารถเล่นได้เหมือนกันก็ไม่ได้หายไปไหนนะผมตอนแรกผมนึกว่าคิดว่าพอชั้นที่1มาเนี่ยลานสนามจะหายไปสุดท้ายไม่หายไปนะก็ยังขึ้นให้เราเล่นเหมือนเดิมนะเปิดมาปุ๊บนะเปิดประตูก็กดเข้ามาเลยฮะทางเข้าฮะ แล้วก็จะเจอเลยตรงนี้นะฮะ มีเล่นลุ้น94ถึง99 1ตัวนะเชลซีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเจอแอดบินเบลด้วยนะฮะตรงนี้นะใช้ได้500เพชรนะ ประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็จะแจก97ถึง100นะเป็นนักเตะ Trick or Treat นะ นี่เลย ในส่วนของลานสนามก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมประมาณนี้กันนะฮะ โลกลับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะทุกคนนะอย่าลืมไปเล่นกันสะสมกันให้ครบนะแต่ว่าบางคนเปิดมาได้มัดเชผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะแต่ผมไม่เห็นได้เลยมัดเช ไม่ได้อะไรเลยฮะผม <laughs> เกลือจัดๆนี่นะมาเชลโน่ก็ยังมีให้แจกเหมือนเดิมนะแล้วก็ตรงนี้ก็9503ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไฮไลท์ประจำวันต่างๆก็มีให้ท่านผู้ชมได้เหมือนเดิมนะฮะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่กิจกรรมนี้นะนักเตะเข้ามาค่อนข้างเยอะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดกันหน่อยนะตลาดนักเตะนะฮะ กดมาที่โปรแกรมครับผมนะ วันแห่งความตาย25นะโอ้ยดูว่านักเตะเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะฮะมันจะเป็นพวกกิมิเนสอะไรเงี้ยเอเลล่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่อามิลอนนะผมนะ ฮาจินสันอะไรแบบนี้นะ ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะประมาณนี้ต่อไปไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะฮะร้านค้ามีเข้ามาค่อนข้างให้เลือกหลากหลายครับทุกคนนะมีตั้งแต่ 3,000 เพชรแดง200อะไรอย่างนี้นะเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากในร้านค้านะ ตรงนี้มีแจกมัดเชด้วยฮะ 1,500 ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะแพ็คขายดีที่สุด101ตรงนี้179 บาทเห็นคนเปิดเยอะมากฮะ Top Event ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะตรงนี้นักเตะแจกฟรีฮะ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ แล้วก็แลกเปลี่ยนตรงนี้ก็ยังมีให้เราได้ลุ้นเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็ยังแจกเปิดเพชรได้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะผมว่ากิจกรรมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ ลึกลับซับซ้อนขนาดนั้นครับผมนะก็กดเล่นปกติเลยฮะตรงนี้นะก็เนี่ยให้เราเล่นเป็นแบบเป็นแมตช์นะครับผมได้ดอกไม้15แล้วก็เป็นในส่วนของ VS Attack ชนะก็ได้50นะครับผมนะถ้าเกิดเสมอก็ได้20ประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนของ Head to Head ด้วยนะให้เราเล่นตรงนี้นะฮะ ใช้1แต้มตรงนี้นะเดี๋ยวผมลองกดเล่นไปก่อนนะ Head to Head นะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูแมตช์หนึ่งนะ ถ้าชนะเดี๋ยวดูว่าได้ดอกไม้แล้วเราจะเอามาเปิดกิจกรรมรางวัลอะไรได้ตรงไหนกันบ้างนะฮะเห็นบอกว่าแจกเยอะมากนะรอบนี้นะ อุ้ยเจอตึงด้วยว่ะ ถ้าแพ้เป็นยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูทุกคน
Lovely evening for football. Guy Mowbray here, and Sue Smith is here to commentate with
ผมมาแผนเดิมนะฮะ นักเตะยังเก่าๆอยู่อะเพราะว่าไม่มีเงินนะผม
Chelsea versus Arsenal.
เจอ 4-1-2-1-2 นอรอครับผม
The lead now.
ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอเคโอเคขอยิงนำไปก่อนแล้วกันนะ ขอนำไปก่อนขอนำไปก่อน โอเคนะน่าจะชนะได้แหละผมว่าโอเค GG ครับผมนะ 2-1 โอเคเราน่าจะได้แต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขากดมือแดงใส่ผมเฉยแล้ว โอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวดูว่าแต้มจะไปแลกอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน แต้มอ๋อชนะถ้า Head to Head จะได้60นะแต่ถ้าเป็น VSA จะได้ทั้งหมด50นะฮะทุกคนนะ ปึ๊บกดรับได้เลยฮะ ถ้าเกิดเปิด10แพ็คจะกดรับตรงนี้ได้นะทุกคนนะ นี่เลยตรงนี้ใช้10แพ็คฮะ อ๋อเหมือนมันต้องเปิดไปเรื่อยๆมั้งทุกคนถึงจะได้นะฮะนี่นะ แบบนี้เอ่ยมาแล้วมันจะหายไปแล้วก็ใช้20มาเปิดตรงนี้ต่อนะฮะ เฮ้ยค่อนข้างดีอยู่นะตรงเนี้ยเห็นปะ แล้วก็ตรงนี้ใช้30มาทุกคน ลุ้น88ถึง103เดี๋ยวมา ดูว่าแพ็คจะเป็นยังไงจะน่าสนใจไหมจัดไปเลยครับผม มาฮะ โอ้โหแม่งไม่วอล์กเลย วอลเลอร์ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เพชรแดงก็ใช้อีก40นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็ใช้อีก50ถึงจะเปิดได้ก็แนะนำว่ามาเล่นกันให้หมดแหละทุกคนถึงจะคุ้มนะเห็นปะเนี่ยต้องใช้เล่นอีก แต่ว่าตรงนี้มันจะให้มาแค่ refresh แค่ครั้งเดียวไง หรือว่าดูโฆษณาตรงนี้ก็จะได้อีก5นะฮะ ถ้าเกิดใครอยากซื้ออยากรีบก็ใช้ตรงนี้มาเปิดเพื่อเล่นมันก็จะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะได้อีก15อะไรอย่างนี้นะแล้วแต่นะฮะลองตัดสินใจชั่งใจกันดูนะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็ใช้ทั้งหมด200เพชรถึงจะได้อีกอันหนึ่งประมาณนี้ นะครับทุกคนนะกิจกรรมก็มีให้เล่นประมาณนี้แหละผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมว่าได้คัมโปส ST เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะ โอเคนักเตะประมาณนี้แล้วกัน นี่นะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เหมือนเขาจะมีมาอีกอยู่นะรออีก7วันนะ ค่อนข้างคุ้มอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กกันก่อนแล้วกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจก่อนที่จะอำลากันนะท่านผู้ชมนะ แพ็คดีแพ็คเด่นเหมือนเดิมนะเปิดทีไรก็ดีทุกวันลุ้นมาเกวสกิมิเนสเฮอร์นันเดสนะผมนะนักเตะประมาณนี้เลยฮะ นี่เลย98ถึง103ฮะเดี๋ยวดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะแพ็คนี้ rate ประมาณนี้เลยฮะโอกาสออก 112% นะ 101 6.3% นะก็ประมาณนี้แหละผมว่าก็จะหนีอยู่ประมาณ99 100แหละไม่นะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาผมนะชุดรวมประจำวันแห่งความตายนะ แพ็คแรกเดี๋ยวจัดไปเลยเดี๋ยวมาดูว่า vlog ของเขาจะเป็นยังไงเห็นคนบอกว่าลั่นๆนะเปิดวันแรกลั่นแน่นอนจัดไปฮะ มา ขอลั่นๆหน่อยวะ101อะไรแบบนี้ โอ้โหแม่ง vlog แบบว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน LM ฮะเป็น vlog เขียวฮะ โอ้โห ไอ้ที่กูลุ้น101มึงมา98 โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมนะน่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มเติมก็รอติดตามกันอีกนะครับผมมีอะไรเดี๋ยวผมมาเปิดแพ็คก็เดี๋ยวมาจัดให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับผมก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะ